สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบีมุนเดสอีกแล้วนะครับผมพบกับบีมุนเดสในช่วงอัปเดตลูกหนังกับวันพุธที่ 2 กันยายน 2567 นะครับเพื่อนๆครับเราไปดูข่าวแรกเลยนะเพื่อนๆนะก็ข่าวแรกเนี่ยสื่อรายงานมาแล้วนะเพื่อนๆนะว่าเทนฮากเนี่ยมีโอกาสอีก 2 นัดนะที่พิสูจน์ตัวเองนะเพื่อนนะก็จะไปเยือนปอร์โต้นะแล้วก็จะไปพบกับแอสตันวิลล่าในลีกโอ้โหหนักเหมือนกันนะเพื่อนนะต้องมาดูกันว่า 2 นัดนี้จะเป็นอย่างไรนะถ้าแพ้คู่ผมบีมุนเดสบอกได้เลยครับเก้าอี้บินแน่นอนครับถ้าแพ้คู่นะครับผมต้องไปรอดูกันนะไม่รู้ว่าแฟนผีจะเชียร์ยังไงนะแฟนผีบางคนก็สนับสนุนแฟนผีบางคนก็ไม่สนับสนุนนะครับผมส่วนข่าวลือ เกี่ยวกับผู้ที่มาแทนนะก็จะเป็นรุดฟานิตลอยเนาะก็จะเป็น กาเลตเซาเกตนะโอ้โหตัวนี้อย่างโหดแล้วก็มีแกมพอตเตอร์นะ แต่ละชื่อของโหดทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องชั่งใจกันดูว่าอยากได้ใครนั้นเพื่อนนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวว่า มีหลักฐานเลยว่าลิเวอร์พูลอ่ะสนใจอลันเวเลล่ามิดฟิลด์เบอร์ 6 ของปอร์โต้จริงๆนะครับเพื่อนนะเข้าไป scout เข้าไปคุยจริงๆแต่เจรจากันล้มเหลวนะเจรจากันไม่ลงตัวนะเพื่อนนะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ตัวมาสุดท้ายลิเวอร์พูลไม่ได้ทั้งซูบิเมนดี้ไม่ได้ทั้งเวเลล่านะไอ้มกราต้องลุ้นกันนะว่าลิเวอร์พูลจะกลับไปสนใจเซ็นสัญญากับวาเลล่าหรือเปล่านะครับผมมิดฟิลด์ตัวเก่งเลยนะของปอร์โต้นะ ข่าวต่อไปยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลมีข่าวมาว่าจากคอสออฟไซด์อีกแล้วนะสนใจฮวนลูซานเชสครับเพื่อนเพื่อนครับแบ็คขวาของเซบีย่านะรูปร่างดีเลยนะครับผมเป็นแบ็คแบบสมัยใหม่นะ invert ได้นะก็ผมส่วนตัวผมคิดว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไป น่าจะ scout ดูแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปเจรจาอะไรนั้นเพื่อนนะก็คงสนใจไว้เผื่อเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่ต่อสัญญานะครับผมต้องมีแผนสำรองไว้อยู่แล้วนะ แต่ก็คิดว่าอาร์โนไม่มีปัญหาเพื่อนครับส่วนฟันไดเนี่ยฟันไดเขาขอสัญญา 2 ปีนะมีข่าวเข้ามาน่าจะเป็น สัญญาไม่เป็นข่าวหลุดมาจากเอเย่นนะเพื่อนนะ เขาขอสัญญา 2 ปีนะฟันไดนะก็ถือว่าเหมาะสมกับอายุเขานะปัจจุบัน 33แล้วนะเพื่อนนะ ก็ค่าเหนื่อยก็แพงพอสมควรนะ 250,000 หรือ 260,000 270,000 เนี่ยบิวเดจำไม่ได้นะแต่คิดว่าน่าจะได้ประมาณเดิมน่าจะได้เท่าเดิมนะครับสำหรับฟันไดนะถ้าจะได้เพิ่มมากขึ้นจากอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย ยากที่บอร์ดลิเวอร์พูลก็จะให้เหมือนกันนะแต่ส่วนตัวบีมุนเดสบอกว่าถ้าขาดฟันไดเหมือนขาดใจแน่นอนครับลิเวอร์พูลครับต้องต่อสัญญาให้ได้นะครับผมสรุปข่าววันนี้ก็มีน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยให้เพื่อนๆแค่นี้นะครับเพื่อนครับเราไปดูกันช่วงในทายผลบอลกับบีมุนเดสในอีกช่วงหนึ่งนะเพื่อนนะครับวันนี้ทายผลบอล แม่นยำระดับ 85% จัดให้เหมือนเดิมแน่นอนครับเพื่อนครับสวัสดีครับ